บ้านฮาเฮ
ตอนเปลี่ยนปิ๊ปเป็นกระถางต้นไม้
ตั๊กจ๋า
ค่ะ
นับ1 ถึง8ให้พี่หน่อยดิ
1 2 3 4 5 6 7 8
รู้ไหมทำไมให้นับแค่นี้
ทำไมคะ
เพราะเราจะได้ก้าวไปด้วยกันไงจ๊ะ
อืม บ้า
ยศ โอ้โห อะไรอิคคิว แกทำอะไรของแกเนี่ย
ระบายความเครียดดิพี่โอ้ยบอสนะบอสให้แก้งานเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ยถ้าไม่เป็นเจ้านายนะทีละ
โอ้โหโอ้โหดู
นี่ขึ้น
ลงกับข้าวกับของนะแกเนี่ย ใจเย็นๆสิวะ
นี่เตะแล้วดังดูพี่เตะ
พี่อีกใจเย็นสิคะ
เอ้าเตะให้มันพังไปเลยของมีประโยชน์แล้วเก็บไว้ทำไมล่ะ
เฮ้ยไม่เอานะที่แกมีประโยชน์เนี่ยเจ้านายยังเก็บแกไว้เลยนะเว้ย
ไอ้ ว่าผมมีประโยชน์เหรอผมมีประโยชน์เลยพี่
ล้อเล่นไม่อยากให้เครียดเฮ้ยถ้าแกมีประโยชน์เนี่ยปี๊บนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกัน
จริงเหรอคะพี่หลุย
ใช่แล้วนะไอ้เจ้าปี๊บธรรมดาใบนี้เนี่ยมันนอกจากจะมีประโยชน์แล้วเนี่ยยังสามารถเป็นของประดับตกแต่งบ้านที่มีสไตล์อีกด้วย
ปี๊บเนี่ยนะ
ถูกต้อง
บ้า
บ้านฮาเฮ
ตอนเปลี่ยนปิ๊ปเป็นกระถางต้นไม้
เพียงแค่เรามีไอเดียคือต้องฉลาดอย่างไอคิวนะต้องฉลาด
เออ เออ
นะเราต้องหัดนะเราก็จะสามารถทำให้ของธรรมดาเนี่ยกลายเป็นของตกแต่งที่แบบสุดยอดมีสไตล์ได้
เออ โอ้ย
เห็นด้วยค่ะอย่างตังนะคะเคยไปร้านของแต่งบ้านเชื่อไหมไม่อยากออกจากร้านเลยขอบอก
แสดงว่าพ่อเมียของตกแต่งดีๆเก๋ๆเลือกไม่ถูกใช่ไหม
เจ้าของร้านหล่อล่ำมากน่ากินน่ากิน
นี่แรงแล้วเราเนี่ยนะเข้าเรื่องดีกว่าไอ้ปี๊บเนี่ยมันจะทำของแต่งบ้านได้ไงถ้าทำไม่ได้ล่ะน่าดู
ทำได้เดี๋ยวป๋าจัดให้นี่นะยังดังยังดัง
เออ
นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเจ้าปี๊บธรรมดาอันนี้เนี่ยให้เป็นกระถางต้นไม้ในแนวเซน
อืม เฮ้ย
เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วแต่ว่าขั้นตอนแรกเลย EQ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนเช็ดปี๊บให้เรียบร้อยสะอาดเลยไปจัดการ
ได้เลยครับ
อ้าวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็นี่เลย นี่เห็นเจ้ามูลี่ไม้ไผ่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาวัดขนาดก่อนโดยให้ความยาวเนี่ยเลยความสูงปี๊บขึ้นมาเนี่ยสัก3
อ่า
เซน
เออ
วัดเลย
เรียบร้อย
โอเคตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วเอาปี๊บที่ทำความสะอาดเนี่ยมาทากาวให้รอบๆ
อืม
ทิ้งให้แห้งไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเอาไอ้เจ้ามูลี่ไม้ไผ่เนี่ยมาพันรอบๆแค่นี้เอง
เดี๋ยวแป๊บพี่ นี่พี่ตุ้มโทรมาครับพี่ตุ้มครับฮะ คนอื่นทำไปแล้วไอ้ผมทำได้พี่ตุ้มตัดเงินเดือนแทนตัดโบนัสด้วยพี่ตุ้มครับเดี๋ยวเพิ่งผมอธิบาย ไปแล้วพี่ตุ้ม ไม่ไหวแล้ว ไม่ดีเลย
บ้านฮาเฮ
ตอนเปลี่ยนปิ๊ปเป็นกระถางต้นไม้
เครียดเครียด
โอ้ย
เอาไปทำไม
แกทำบ้าแกไอ้คิวดูนี่เนี่ยมือฉันมันติดไอ้ปี๊บนี่เลยอ่ะ
ใจเย็นสิคะมีสติหน่อย
หายใจให้ลึกเว้ยตั้งสติหน่อยฉันรู้นะว่าแกเครียดแกโมโหเนี่ยแต่แกเนี่ยจะมาระบายข้าวของแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเว้ยทำไอ้กระถางจากปี๊บเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นแนวเซนไงมันก็จะทำให้เราเนี่ยจิตใจสงบนิ่งขึ้น
อ๋อแนวเซนโอเคทำเลยมาเอาเลยเริ่ม
ทำอะไรเนี่ยแกะให้ก่อนดิ
เอาติดเหรอเอาตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอามาดิ
โอ้ ยเจ็บเจ็บโอ้ย
ไม่ยากหรอกนี่แหละดูสิ
โอ้ยยาย เกี่ยว โอ้ โดนมืออ้าวมาเริ่มทำกระถางกันต่อดีกว่า
ครับ
เมื่อเราทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการพันรอบๆได้เลยปฏิบัติ
โอเค ท่านาเรียบร้อยแล้วลูกพี่นี่
เยี่ยมยอดมาก สวยงามเรียบร้อยมากขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวน้องตั๊กนะจ๊ะเอาต้นไม้ปลอมเนี่ยใส่ลงไปได้เลยจ้ะ
โอเค ต้นไม้มันเตี้ยไปอะค่ะทำยังไงดีอะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ปัญหาเลยน้องตั๊กเราสามารถเนี่ยเอากระดาษเนี่ยนี่เลยกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช้แล้วนะหรือว่ารีไซเคิลต่างๆเนี่ยมาขยับขยับแล้วก็ใส่หมุนได้นี่ใส่
อ๋อ
นี่อย่างงี้
เออดีนะ
ใส่เยอะๆพอประมาณให้แน่นๆแล้วลองใส่อีกทีนึง
เออดี
พอเราเอาต้นไม้ปลอมใส่แล้วเนี่ยเราสามารถเอาหินเนี่ยมาประดับรอบๆได้
เอาละ นี่ เย่เสร็จแล้ว
สวยงามมาก
ใช่ครับผมแค่นี้ผมก็จิตใจร่มเย็นสงบลงแล้วนะครับ
ใช่แล้วอิคคิวเราต้องทำใจให้เย็นๆเข้าไว้อย่าทำใจให้ร้อนนะแต่เมื่อใดที่เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความร้อนอยู่ในกายเราอยู่ในใจของเราเนี่ยเราก็มองต้นไม้ให้มันเย็นสบายใจรู้ไหม
ผมรู้วิธีทางออกแล้วครับ
ดีมากเห็นไหมอิคคิวตั๊กดูพี่สิพี่เนี่ยไม่เคยจะโมโหเลยดูพี่เป็นตัวอย่าง
อ๋อ
ยิ้มสู้กับปัญหาทุกครั้ง
ดีมากเลยครับแหม
แป๊บหนึ่งนะว่าโทรศัพท์มา โอ้ยบอสโทรมา
เอ้ย
เดี๋ยวมีเรื่องดีเห็นไหมพอเราอารมณ์ดีเดี๋ยวก็มีเรื่องดีเข้ามา
จริง
สวัสดีครับบอสครับ อ๋อครับมีเรื่องอะไรครับ อ๋อลูกชายบอสซนก็เลยทุ่มกระถางใส่รถผมกระจกแตกแล้วครับ อ๋อครับครับบอสอ๋อครับไม่เป็นไรเรื่องเล็กนิดเดียว แค่กระจกแตกมันจะเท่าไหร่เองครับ ครับครับโอ้ยรถผมทั้งคันก็ไม่เป็นไรหรอกครับฮะครับบอสครับครับผมครับ
สุดยอดเลยอะไม่โกรธสักนิดเดียวเลยอะไม่โกรธเลยอะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่โกรธ
เด็กซนแบบไหนมันทุ่มกระถางใส่กระจกรถแบบนี้เนี่ยเกิดมาไม่เคยเจอไอ้นรกโซมาเกิดเดี๋ยวจะเหยียบให้ไปเป็นขี้เลยคอยดูโอ้โห
เฮ้ยพี่ต้นไม้ไม่ดูกันเหรออ้าว
ไปแล้ว
เฮ้ยอะไรบอกให้เขาดูต้นไม้งั้นเราใจเย็นๆก่อนนะครับ ยุบหนอ พองหนอ